ครับก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเอกวิทย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วิชาดนตรีนั้นจะมีเนื้อหาอะไรกันบ้างเนาะ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างเรามาดูกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่2นักเรียนครับ หน่วยการเรียนรู้ที่2วันนี้ เป็นเรื่องจังหวะ ทำนองและประโยคเพลงนะ วันแรกนี้เราจะรู้เรื่องอะไรก่อนดีนะครับก็เรื่องเป็นเรื่องของจังหวะนะครับอันนี้ทางดนตรีไทยเขานะ มีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน ตอนนี้ พวกเราก็กำลังอยู่ในช่วงของ หน่วยการเรียนที่2อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ตัวชี้วัดแต่ละตัวชี้วัดซึ่งครูได้สอบ ที่ผ่านมาก็เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับ วันนี้ เรามาคุยกันเรื่องใหม่ๆกันบ้างนะครับตัวชี้วัดที่จะให้นักเรียนได้รู้กันในหน่วยที่2นี่ก็คือ 1ครับ ประโยคเพลงอย่างง่ายๆนะครับนี่ประโยคเพลงอย่างง่ายๆ 2นะ ระบุทิศทางการเคลื่อนที่ขึ้นลงง่ายๆของทำนองรูปแบบจังหวะและความเร็วของจังหวะ ในเพลงที่ฟังครับ อันที่3ระบุ ดนตรีระบุว่าดนตรีนั้นสามารถใช้ในการสื่อเรื่องราวนะครับ อันนี้คือตัวชี้วัดที่ต้องการให้ เราเกิดขึ้นนะครับในหน่วยที่2ในคราวนี้นะครับ อันแรกเลยมาดูเรื่องของจังหวะเพลง นะครับจังหวะเพลงเพลงนั้นถ้าไม่มีจังหวะมันก็จะขาดความสม่ำเสมอนักเรียนสำคัญมากคือจังหวะนะครับ จังหวะ นะครับหมายถึง การจัดเรียงของเสียงซึ่งมีความสั้นยาวต่างกันนะครับจังหวะ จึง นับว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นดนตรีและการร้องเพลงเห็นไหมครับ สำคัญมากเลย จังหวะที่ได้ยินในเพลงมีทั้ง จังหวะช้าจังหวะเร็วนะ เพราะว่าจังหวะที่แตกต่างกันนั้นจะ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ ต่างกันออกไปใช่ไหมครับ นะต่อไปครับเรามาดู คำว่าอัตราจังหวะ เมื่อกี้จังหวะนะเมื่อกี้จังหวะต่อไปคืออัตรามีคำว่าอัตราอยู่ข้างหน้าด้วย อัตราจังหวะคือ ความเร็ว ช้าของจังหวะ ในอัตราของเพลงไทยเดิมแล้วนะแบ่งออกเป็น3ชนิดนะครับ คือลักษณะของการ ตีฉิ่งนั่นเองนะครับฉิ่งนี่ถือว่าเป็น เครื่องมือประกอบจังหวะ นะที่สำคัญที่สุดนะในวงดนตรี ไทยของเรานะครับเป็นตัวครับขาดไม่ได้เลยนะครับ อัตราจังหวะ มี3ชนิดนะครับ ความช้าเร็วของจังหวะในเพลงไทยเดิมมี3ชนิดอันแรกเลยนะครับ อัตราจังหวะ3ชั้น คืออัตราจังหวะที่มี จังหวะช้า ช้า3ชั้น ช้านะครับ2อัตราจังหวะ2ชั้นคืออัตราจังหวะที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นจากอัตราจังหวะ3ชั้นเล็กน้อยนะครับ ดังนั้น อัตราจังหวะ2ชั้นจึงมีจังหวะที่ปานกลาง ไม่ช้าไม่เร็วนะ ต่อไป อัตราจังหวะที่3ที่อยากให้เรียนรู้และจำให้ดีนั่นคืออัตราจังหวะชั้นเดียวเขาจะไม่พูดว่าอัตราจังหวะ1ชั้นนะครับเขาจะเรียกว่าอัตราจังหวะชั้นเดียว คืออัตราจังหวะที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นจากอัตราจังหวะ2ชั้น นั่นหมายถึงว่าอัตราจังหวะชั้นเดียวนั้นจะมีความเร็วที่สุด นะ ของ3อัตราจังหวะนะครับ นะจังหวะช้าก็เรียกว่าอัตราจังหวะ3ชั้น จังหวะปานกลางก็อัตราจังหวะ2ชั้น ส่วนจังหวะที่เร็วเขาเรียกว่าอัตราจังหวะชั้นเดียวนะครับนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะอ่ะทีนี้เรามาดู ความสัมพันธ์นะครับถ้าเราดูจาก แผนภาพนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นนะครับเปรียบเทียบจังหวะของเพลงไทยเดิม ดูอัตราจังหวะ3ชั้นนะครับการทิ้งช่วงตีชิงกับฉับเนี่ยเห็นไหมครับก็จะขึ้นต้นด้วยชิงก่อนเสมอเลย นะ นี่คือกำหนดมาแค่4ห้องนะครับปกติแล้ว ดนตรีไทยนั้นจะมี8ห้องเพลงนะครับ8ห้องเพลงเรียนจำไว้นะครับ นี่ อันเขาจะตีจังหวะ เครื่องหมายชิงนั้นก็จะใช้เป็นวงกลม หรือเลข0นะ เครื่องหมายฉับนี่จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับถ้าเป็นการเขียนนะ ก็จะเป็นพระชิงฉับอย่างนี้อันนี้เพียงต้องการให้นักเรียนทราบเฉยๆนะครับ ช่วงระหว่างชิงกับฉับนี่3ชั้นห่างกันมากเลยเห็นไหมครับ ส่วนอัตราจังหวะ2ชั้นนี่ชิงกับฉับอย่างละห้องเลย เห็นไหมครับเริ่มขยับเข้ามาแล้ว ปานกลางอันนี้นะอันนี้ช้าอันนี้ปานกลางต่อไปครับอัตราจังหวะชั้นเดียว ชั้นเดียวนี่มีทั้งชิงและฉับอยู่ในห้องเพลงเดียวกันเลยนะครับ ในแต่ละห้องเพลงนั้นก็จะมี4จังหวะย่อยนะครับ หรือสามารถบันทึกตัวโน้ตได้4ตัว4ตัวนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอัตราจังหวะชั้นเดียวนั้นก็จะเร็วได้ยินเสียงคำว่าชิงกับฉับเร็วขึ้นนะ ลองมาฟังตัวอย่างกันตอนแรกนี่อยากให้นักเรียนรู้จัก อัตราจังหวะ3ชั้นก่อนนะครับ
1 2 3 4 2 2 3 ชิง 3 2 3 4 4 2 3 ฉับ 5 2 3 4 6 2 3 ชิง 7 2 3 4 8 2 3 ฉับ 1 2 3 4 2 2 3 ชิง 3 2 3 4 4 2 3 ฉับ 5 2 3 4 6 2 3 ชิง 7 2 3 4 8 2 3 ฉับ
เห็นไหมครับแต่มาดู2ชั้นกันบ้าง
1 2 3 ชิง 2 2 3 ฉับ 3 2 3 ชิง 4 2 3 ฉับ 5 2 3 ชิง 6 2 3 ฉับ 7 2 3 ชิง 8 2 3 ฉับ 1 2 3 ชิง 2 2 3 ฉับ 3 2 3 ชิง 4 2 3 ฉับ 5 2 3 ชิง 6 2 3 ฉับ 7 2 3 ชิง 8 2 3 ฉับ
นี่คือจังหวะ2ชั้นนะครับ ต่อไปครับตอนนี้ฉิ่งกระฉับนะจะอยู่ห้องเดียวกันจะเร็วขึ้นนะสังเกตนะครับ
หนึ่งชิงสามฉับสองชิงสามฉับสามชิงสามฉับสี่ชิงสามฉับห้าชิงสามฉับหกชิงสามฉับเจ็ดชิงสามฉับแปดชิงสามฉับหนึ่งชิงสามฉับสองชิงสามฉับสามชิงสามฉับสี่ชิงสามฉับห้าชิงสามฉับหกชิงสามฉับเจ็ดชิงสามฉับแปดชิงสามฉับ
เห็นไหมครับนักเรียนครับนี่คืออัตราจังหวะ ของฉิ่งนะครับจะมี3ชั้น ช้า อัตราจังหวะ2ชั้น ปานกลางเร็วปานกลางนะครับต่อไปอัตราจังหวะชั้นเดียวเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเร็วที่สุดนะนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีเรื่องราวนะครับของจังหวะ ให้นักเรียนมาทราบกันนะครับจากนี้ไปก็ให้นักเรียนนั้นได้ทำแบบฝึกนะครับใบงานง่ายๆนักเรียนครับ ทำในสมุดก็ได้หรือใบงานที่คุณครูแจกไปแล้วก็ได้นะครับจากนั้นก็อย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะครับถ่ายรูปมาทางไลน์กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com.